สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ มาพอกันคือเก่าหลังยามมื้อเช้าครับกับช่องแดกอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มากินต้มปลาข้อใหญ่ ไปใส่กับเขามาเมื่อคืนนี่ครับกลับมาแต่เมื่อคืนนี่ล่ะเขามาให้ ผู้ไปใส่น้ำกันนะเขามาให้ครับมากินมาอยากน้ำกันเด้อว่าท่าน ไปใส่เอาไปเฮ็ดกินใส่ลง YouTube พี่น้องเพิ่นว่า ก็ได้จัดให้เพิ่นครับต้มปลาข้อใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนก็ไปกินต้มปลาไหลแล้วครับเมื่อคืนกลับไปเบิ่งเด้อช่องไอ้อันเก่าน่ะเมื่อคืนนี่ครับ มาต้มปลาข้อใหญ่กับแก้วธรรมดานี่แหละครับมื้อนี้ผักบ่มีดอกพี่น้องกินต้มปลาบ่ใส่ผักดอก ขอทิปเก่าเลยพี่น้อง มาสวยแล้วครับพี่น้องสวยละ ทดน้ำโกโก้คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุยกันครับ คำแรกก็จะจำแก้วคือเก่าสไตล์ผมพี่น้องเอ้ย สมบูดีพี่น้องใส่หมักดันนี่พี่น้องเด้อผมใส่บักดัน มันจะสมบูดีครับบักดันสมมันหวานแซ่บครับสมบักดันเนี่ย มันจะลงตัว ตัวนี้ไงพี่น้องเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง ตอนนี้เลยพี่น้องเนาะ ปุ่มๆเลย ถ้ามันมีแต่กลางเลยพี่น้องบ่คือปลาแซลมอนเอ้ยปลาแซลมอนไม่ล่ะ บ่เคยกินตั้งแต่ดอกกินแล้วเขากินปลาแซลมอนก็ได้ เป็นแต่บ่มีกลาง เกียว ปลาไข่พี่น้องปลาไข่ เห็นไหมพี่น้อง กินหอมมื้อพักเลยพี่น้องมื้อนี้ ไข่ปลาพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องไข่ปลา เขาก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ติดไม้ติดมือ เห็นน้องสิล่ะบ้านภาษาเฮาคนลาวเฮ็ดจังซี่แหละ คนอีสาน หมาคือเฮาเลยพี่น้อง มาบอกกับบ้านบ่ โดนเลยเนาะพี่น้องน้องเป็นหมาบอกกับบ้านเนาะ แต่สมัยก่อนนี่โอ้ยพ่อแม่ก็บอกแล้วโอ้ยระวังหมาบอกกัดเด้อไปทุ่งไปให้ไปนั่นไปนี่ไป หมาบอก ทุกมื้อนี้มันมีบ่พี่น้อง กินอยู่ในวัดในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องนี่ครับบ้านผมนี่แหละครับ คนนอกบ้าน โอ้ยอยากกินหัวปลาเลยพี่น้อง ธรรมดานี่แค่ได้แล้วครับหัวมันนี่ดูดหัวจุบๆเลยเหรอครับ หนักมันพี่น้อง เปิดเผา คนมาซื้อของด่านครับพี่น้อง แฟนขายของ ต้มปลาไหลมันขึ้นกระแซ่บแซ่บพี่น้อง ไปกินอยู่ตรงไห้ตรงหน้าอยู่กับหมู่กับพวกกัน ทางบ้านสีหนาวเลยพี่น้อง มื้อเช้านี่หมอกย่างหลายมื้อเช้านี่ครับ หมอกย่อมบ้าน ว่างเป็นไข้เป็นไอได้พี่น้องเด้อรักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง น้ำต้มกับพอดีครับต้มน้ำ สร้างตะกร้ามันนี่แหละป่ะ ฝนมันออกแล้วบ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้มันเบิดแล้วบ่ แซ่บดีพี่น้องมันบ่เด่นเลย อิ่มพี่น้องคำสุดท้ายเนาะ อิ่มแล้วอย่าฝืน เบิดคือเก่าแล้วครับเดี๋ยวผมเล่มกินเบิดละปลาอยู่นี่ ตอนเล่มบ่ทายเบิ่งหน่อยนะพี่น้องนะผมย่างมากเล่ม หัวปลา ก็ตอนใหญ่ๆพี่น้อง สมพอดี ใส่ส้มบักดันเด้อพี่น้องหาเบิ่งเด้อบ้านเฮา บ้านพี่น้องมีก็ไปหาใส่เบิ่งเด้อส้มบักดันมันจะส้มพอดีครับส้มนัว ส้มบักดัน ส้มแซ่บ ในความคิดผมว่ามันส้มแซ่บกว่าใบบักฮุ่งบักขามหมดแล้วต้มหยังคือกันใส่บักดันนี่มันสิส้มพอดีเด้อพี่น้องเด้อลองไปลองเบิ่งเด้อพี่น้อง มาให้เขา สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละพี่น้องกินต้มปลาใส่เบ็ดกับย้อนไปเบิ่งใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี่ได้ปลาไหลอยู่ดอกจัก2ตัวซ้ำ3นี่แหละ เขาต้มแต่ว่าเขาก็มาเติมกันต้มเมื่อคืนนี่ได้3 4 5 6ตัวครับต้ม จังได๋ก็อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์นะพี่น้องถ้ามักก็กดใช่ถ้าใช่กดแชร์พี่น้องกดกระดิ่งกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันแลกกันคือเก่าน่ะอย่าถิ่มอย่าปาอย่าล่าอย่าหลังคือเก่าเบิ่งโดนๆเบิ่งกันไปนานๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังต่อไปก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม